อืม ไฮโยสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ถึงในเกมเครื่องบินรบนะฮะ ก็ เอ่อ ไม่เล่นนานเลยเกมเครื่องบินรบขอมาทำคลิปลงหน่อยนะครับ มา นี่คือการฝึกนะฮะ คือผมจะไม่ใช่มุมมอง แบบมุมมองแบบ การขับมุมมองคนที่สามนะ ผมใช้การขับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง นะครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือไม่นะฮะ ผมก็พยายามจะพูดให้เสียง ดังและชัดเจนขึ้น นะครับผม อืม คุณนะโอ้กดไม่ไป A และ B และ C นะครับผม อ่าเครื่องบินผมจะเป็น F เอฟ สี่ นะฮะ นะครับผมเครื่องบินผมจะเป็น เอฟ สี่ ลงไปหนึ่ง จะมาแล้ว โอเค ผมชอบนะครับผม เหมือน คือมันไม่เป็นมุมมองอันนี้ เอาผมหันจอไม่ได้เห็นไหม นี่ มาไหนพี่มานี่ ลงไปหนึ่ง คือภารกิจเราคือคุ้มกันเครื่องบินนะฮะ ช่วยจะล่วง ถึงเป้าหมายแล้วนะฮะ อ้าว เอ็ม วี พี ซะงั้น <laughs> คือถามว่าเกมดีไหม ดีนะครับผม แต่มันไม่มีการปรับ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็มุมมองการหันหน้าจอ นี่ครับผม อันนี้คือมีข้อเสียด้วยนะฮะ ผมก็พยายามหาเกมใหม่ๆมาเล่น นะครับผม อืม มิสไซล์ มี season pass เหรอ ดีด้วย <laughs> อืม อ่า สี่สิบเจียม จะแลกได้เป็น เอฟ ห้า นะครับ มีกี่ลำเนี่ยใช้เครื่องบินนะ โอ้ เอฟ สิบสอง มันก็จะเป็น ซูเจ็ดห้านะครับ หรือ คือ โอ้โห กำลังอัพนะฮะ โอเคกันไป เดี๋ยวอีกเกมนึงผมก็จะ ลงคลิปแล้วนะครับผม เอาสองเกมพอนะ ถ้านิยมอยากดูต่อ ผมก็จะมาทำต่อนะครับ ถ้าไม่มีใครดู ผมก็จะไม่ได้ทำต่อเนาะ เชื่อกันหน่อยฮะ <laughs> ตรงนี้คือฟีดคลิป ก็ไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ย เรื่องมีที่ผมต้องไปจับมันเนี่ย ลงครับ ผมจะหันมามุมพอดีนะ ตรงเป๊ะ ว้าว เกมคือแบบมันหันช้ามาก แล้วเครื่องบินยังเต็มอยู่นะฮะ มันบินห่างผมไกลๆเลยเลยนะ อ๋อบินเก็บเพื่อนผม ผมเกลียด อืม ผมต้องเก็บไอ้ตัวไอ้เครื่องบินเนี่ยโอ้ยเสียงแหบ ไม่โดน อื้อหือ ถึงพอดีเป้าหมายฮะ <coughs> โอเค ยิงไม่โดนเลยฮะ เอาแพ้ซะงั้น คือยิงไม่โดนเลยอะ โดนอยู่ลำหนึ่ง นะครับ <laughs> โดนอยู่ลำหนึ่ง แต่นอกนั้นไม่โดนเลย นะ อืม เยี่ยม โอเค เป็นไงบ้างครับผมเกมนี้ ก็จะถามว่าสนุกไหม ก็สนุกหน่อยนึงนะครับ แต่ไม่สนุกมากเนาะ ผมก็รอ อ่า ถ้าผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้นี่เป็น เอฟ สิบสี่ นะครับ เพราะ เอฟ สิบสี่ มันจะเร็วนะครับ นี่ความเร็ว มันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ความเร็วเนาะ แล้วความ ความหมุน ไม่ใช่ความเร็ว ความหมุนนะครับ หมุน เอ่อ หนึ่งวินะครับผม หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดสิบ นาทีนะครับ คือการหมุนนะ ส่วน F F F สิบหก เร็ว เร็วก็จริง หมุนเร็วด้วย แล้วความเร็ว สิบหก สิบหก กิโลต่อชั่วโมงนะครับ สิบหก ไมล์ อ่า ผมไม่เก่งกับความเร็วของพวกเครื่องบินนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ว่าเป็นความเร็วแบบไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผม อืม ก็แต่ละเครื่องบินก็มีความเร็วแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ สู้สามสิบ เออที่แต่ละลำความเร็วแล้วก็ความทนของเขาต่างกันอยู่แล้วนะครับ แต่ลำสุดท้ายผมจะใช้ก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ เอฟ ยี่สิบสอง คือความเร็ว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วเนาะ ความหมุน คือแบบความแบบความเร็วกลับตัวนะครับ อืม ความทำลาย อันนี้คือความทำลายนะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผม แล้วเลือดอยู่ที่ สี่พันหก นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับ ผมก็ได้รู้เครื่องบินหลายลำเลยนะครับ ใครชอบเครื่องบินลำไหน ผมก็จะลองเก็บสะสมนะครับผม มันมีแรงนะครับ อันนี้คือแรงนะ มีหลายลำเลยนะครับ จะมาซื้ออ่า เอฟ ห้า เป็นเทียร์สองนะครับ ก็ถามว่าแตกต่างไหมแตกต่างอยู่นะครับ เลขรุ่น เจ สองเก้าเก้าสาม นะครับ เป็นของฝรั่งเศสใช่ไหม เป็นตายอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ เป็นรูปพยาบาลอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้คือเป็นรูปดาวเป็นของอะไรอะ มันก็เป็นรูปดาวนะครับ ญี่ปุ่นปะเนี่ยมันมีตาสีแดง <coughs> อืม อันนี้ก็เป็นรูปดาวนะครับ ไม่รู้เป็นรุ่นอะไรนะ อันนี้ก็ดาวเหมือนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดาว ดาวอีกแล้ว ดาวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ดาวเยอะจังอะ แต่ละลำนะครับ เท่นะ เท่และดุด้วยนะครับผม อืม เอ้ย เป็นรูปอิโมจิ ประเทศไหนวะเนี่ย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นว่าก็มีมันเปิดข้าง อันนี้คือเปิดบน แต่ผมชอบลำนี้นะ คือไอ้พ่น ไอ้พ่นด้านหลังอ่ะ คือมันขยับ มันจะเลื่อนลง อ่ะจริง ไหนว่าจะจบคลิปนะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวว่าจบคลิป บายครับปุ๊บ